สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสเซียนนะครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมมีหลักยึดในการลงทุนครับ คุณผู้ชมครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราได้คุยกับอาจารย์ณัฐวรรธน์ร่วมทรัพย์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ลงทุนด้วยเม็ดเงิน 25,000 บาท แล้ววันนี้พอร์ตเขาโต 10 ล้าน แต่ว่าเป็น 10 ล้านนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราสนใจนั่นก็คือว่าวิธีการของเขาครับ เขาเคยขาดทุนเป็นล้านขาดทุนจากอะไรครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไว้ว่า เขาขาดทุนจากการที่เขาไม่รู้อะไรนะครับ แต่เขาพอเขามารู้กราฟเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาย้อนกลับไปครับ สิ่งที่เขาขาดทุนวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการสำรอง 30% เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วกราฟสามารถที่จะบอกได้ วันนี้บอกได้จริงหรือทำไมเขาถึงมองอย่างนั้น เราไปคุยกับเขากันต่อครับ กับอาจารย์ณัฐวรรธน์ร่วมทรัพย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาต่อกันสัปดาห์ที่แล้วทิ้งประเด็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ว่ากราฟ
ใช่เรื่อง
ทำให้เรารู้ว่าการเดินทางของราคาหุ้นต่างๆ นานา มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ก่อน สัปดาห์ที่แล้วเราพูดกันไปว่าขาดทุนจากมาตรการการสำรอง
ถูกต้อง
30% ถึงขั้นต้องออกจากตลาดหลักทรัพย์เลยทีเดียว แล้วก็ไป train เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการรู้เรื่องเทคนิค วันนี้เรามาคุยกันต่อ รู้ได้อย่างไรครับว่าวันนั้นการสำรอง
ครับ
30% มันมีสัญญาณที่จะบอกว่ามันจะร่วงลงอย่างแรง
ก่อนหน้าเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูเลย
ครับ
หลังจากที่เราไปศึกษากันมาแล้ว เราก็เลยกลับมาย้อนหลังดูว่าเฮ้ยณวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มันบอกอะไรเราได้บ้าง เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้าที่จะมีประกาศมาตรการออกมาเนี่ย ที่ทำให้หุ้นร่วงแรงๆเนี่ย
ครับ
มันมีแรงขายออกมาก่อนหน้านั้นอยู่ละ
ครับ
ต่อเนื่องเลยสักประมาณ 4-5 วัน
อ๋อนั่นก็คือจุดนี้นี่เองที่มีแรงขายมาโดยตลอด 4-5 วันครับร่วงลงมา
ร่วงลงมา
ไอ้แท่งยาวๆเนี่ยนะครับก็คือวันที่มีการประกาศการสำรอง 30%
ใช่ แล้วมันทำให้รู้แล้วฮะทำให้เรารู้ว่าถ้าเรารู้กราฟก่อนหน้านี้เฮ้ยเราไม่โดนนะ ไอ้การสำรอง 30% เนี่ย
ครับ
เราไม่โดนนะไอ้แท่งเนี้ย
อืม
เพราะว่ากราฟสามารถบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยมันมีแรงขายมาแล้วซึ่งเราไม่ต้องขายตามเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่อที่เราจะมารู้เนี่ยมันก็คือว่าสัญญาณบางอย่างหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มบอกแล้วว่า มันจะลงแล้วนะ
อืม อืม
ตรงนี้
ครับ
ครับ
เป็นตัวบ่งบอกทำให้
เป็นตัวบ่งบอก
เรารู้คือมันมีแรงขายมาโดยตลอดนั่นแหละแล้วก็มันมีสัญญาณต่างๆอย่างเช่น relative strength index นะครับ เขาเรียกว่า RSI นี่
ครับ
นะ K กับ D นี่อะไร Slow Stochastic Oscillator แล้วก็มี MACD Moving Average Convergence Divergence
ครับ
ครับ
ผมว่านักลงทุนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะเรียกตัวเองว่า
อะไร ครับ
VI หรือว่านักเก็งกำไรเนี่ยผมว่าอย่างน้อยที่ควรรู้เนี่ยต้องมี3เส้นนี้
ครับ
รวม moving average ด้วยก็จะเป็น
Moving Average ก็คือเส้น
4 ชนิด เส้นด้านบน
เขียวแดงเขียวเขียวแดงแดงส้มๆนั่นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่พวกนี้ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยที่จะบอกแล้วว่า แต่ละเส้นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยต่างกันในแต่ละวัน
ครับที่มันเป็นเส้นนะครับครับ
ครับที่ผมตั้งไว้ก็คือสีเขียวเนี่ยเป็น5วัน
ครับ
สีแดงเป็น10วัน แล้วก็สีส้มเนี่ยคือสีเขียวเนี่ย ก็หมายถึงว่า ผมตั้งด้วยความ ดูว่าสีเขียวเนี่ยนะ มันแสดงเห็นว่าเฮ้ยคุณเป็นเขียวนะถ้ามันตัดขึ้นเนี่ยมันตัดแดงได้เนี่ยมันเป็นการซื้อ
อ๋อครับ
ส่วนเส้นสีส้มสีแดงนี่คือ10วัน
ครับ
EMA 10วัน
ครับ
สีส้ม EMA 75วัน
อ่า
ผมแทนมันว่าเป็นจุดระวังผมให้สีมันเลยเป็นสีส้ม
ครับครับอ๋อจุดระวัง
จุดระวัง
เออเหมือนไฟเขียวไฟแดงเนาะ
ใช่
ครับแต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเดี๋ยวผมต้องถามว่า EMA คืออะไรเส้นค่าเฉลี่ยคืออะไร RSI คืออะไร Slow Stochastic Oscillator คืออะไร MACD คืออะไรเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคมันจะช่วยให้นักลงทุน รู้เรื่องยังไงครับเห็นบอกเมื่อกี้เห็นพูดมาว่านักลงทุนควรที่จะรู้พวกนี้
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการจังหวะการเข้าซื้อขาย
ครับ
ถ้าคุณเรียกว่าตัวเองว่าเป็น VI
อืม
VI มันใช้เวลายังไง ใช้เวลายาวขนาดไหน
อ่า
มีกูรูหลายๆท่านบอกว่า ไม่เคยขายหุ้นออกมาเลย
ครับ
คือเก็บไปเลย
อืม
ผมมี คุณแสบเชื่อไหมผมมีหุ้นอยู่2ตัว ที่ผมไว้ดูเล่นในพอร์ต
ครับ
ตัวหนึ่งวิ่งไปตัวหนึ่งเป็นหุ้นเล็กตัวหนึ่งเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางๆไม่ใหญ่มากแต่วันนี้ก็แปลงมา3ครั้งแล้วมั้งก็
อืม ครับ
ควบรวมนะ
ครับ
เปลี่ยนชื่อไปละเป็น
ครับ
ลูกของปตท.นั่นแหละ อะไร
ไม่ต้องบอกว่าอะไร PTTGC หรือเปล่าครับ
เมื่อเช้า ก่อนมาก็ลองเปิดดู
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้สนใจมัน
ครับ
จะเก็บไว้ดูเล่น มันเคยขึ้นไปถึง 80%
อืม
แล้วก็เมื่อเช้าเหลือ 66
อืม
ทำไมเราไม่ขายตั้งแต่ 80 อ่ะ
อืม
มีหุ้นเล็กอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนเนี้ย มันขึ้นทำให้พอร์ตผมขึ้นไป 105%
ครับ
แต่วันนี้ติดลบ 6%
อืม ก็แสดงว่าคือจริงๆแล้วมันเป็นมุมมองของแต่ละบุคคลนะฮะ
ใช่
คือเรามองว่าการลงทุนเนี่ยเรามองว่า คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแล้วเราสามารถมีจังหวะขาย ก็เท่ากับว่าเรา
ทำกำไรให้
ทำกำไรให้กับตัวเองได้
กับพอร์ตเราใช่
ครับ
ทำไมเราต้องปล่อยให้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว
แต่ว่า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งถ้าใครจับจังหวะนั้นได้ครับดีครับ
ใช่
<laughs> ดีแน่นอนเพราะเขาขายได้
นะ มันเป็นการซื้อมาขายไปเราอาจจะเป็นลักษณะพ่อค้ามาก่อนหรือเปล่าก็เลยแบบซื้อมาขายไปมีกำไรแล้วขายแต่การขายของเราเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนขายมาแต่ก่อนละ
เออ ครับแต่ว่าบางคนเขาก็
ไอ้มีกำไรแล้วไม่ขายกับ
ยังไงฮะ
ขายโดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยขายแล้วหุ้นขึ้นต่อมันไม่ใช่ละ
อืม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีสัญญาณมีเทคนิคเข้ามาช่วยแล้วว่า เรารู้จุดซื้อจุดขายมันเป็นจังหวะการเข้าซื้อการขายเท่านั้น
คือเทคนิคเนี่ยฟังง่ายๆว่ามันคือจุดซื้อกับจุดขาย
จุดซื้อกับจุดขาย
ส่วนคุณจะไปลงทุนด้วยการดูพื้นฐานหรืออะไรยังไงอันนั้น
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เราพูดกันถึงเรื่องของจุดซื้อแล้วก็จุดขาย
ครับ ใช่
หลายคนบอกว่าอยากเป็น VI
ส่วนตัวผมก็อยากเป็น
หลายคน
VI
<laughs> อยากเป็น VI ด้วย
จะเป็น VI ด้วย
แต่ว่าหลายคนก็ทนไม่ได้
แต่ ทนไม่ได้
อืม
มีหลายคนถามว่า หุ้นตัวไหนน่าซื้อน่า มีหุ้นตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย มันจะไปถึงนั่นถึงนี้ไหม
อืม
บอกมันไปได้ พอหลังจากนั้นวันหนึ่งมันตกมา5 บาท 10 บาท ตกใจ
ครับ
แล้วจะเรียก VI ได้ไง
ส่วนใหญ่คนที่เป็น VI นี่เขาจะเป็นประเภทแบบว่าถ้าพอร์ตเขียวเขายังอยู่ได้ต่อ
ใช่
แต่ถ้าพอร์ตแดงขึ้นมานี่เขาจะเริ่มกระวนกระวายใจ <laughs> นะครับคนที่เป็น
ใช่
VI ต้องเรียก VI เทียมสิอย่าเรียก VI แท้เลย
VI เทียม VI เทียม
นะครับ VI แท้เขาถือยังไงเขาก็ถือนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็เลยมองว่า กราฟเทคนิคต่างๆนานาคือจุดที่จะบอกว่าซื้อหรือว่าขาย
จุดที่เราเข้าซื้อ จุดที่เราขาย
ทีนี้เรามาอธิบายเรียงตัวเลยดีกว่าว่า
ครับ
สิ่งที่เราควรดูในกราฟ จะมี 4 อัน ด้วยกัน
ก็
เท่าที่ดูแล้ว
ที่ควรรู้น่าจะต้องรู้นะครับ มี4อัน
ครับ
อย่างแรกคือ MACD
MACD ตัวนี้เหรอฮะ
MACD ครับตัวด้านล่างนี่แหละ
ครับผมยังไงครับบอกอะไรครับ MACD
MACD ตัวเดียวคุณแสบเชื่อไหมว่ามันก็สามารถบอกคุณได้แล้วว่า เฮ้ยเราควรจะขายหุ้นออกมา ถ้าเปรียบ ตรงนี้เป็นหุ้นนะครับ
ครับ
เราก็จะไม่โดนอีแท่งยาวๆนี่ เพราะเราซื้อตอนที่เราซื้อสะสมมาเนี่ยมันมีกำไรอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
เอาง่ายๆคือเราไม่ขาดทุนตรงนี้
อืม
ด้วยจุดที่ เส้น MACD เนี่ย ตัดลง ตัด signal ลงมา
ครับ
อันนี้เป็นจุดขายจุดแรก
อืม
ในส่วนตัวแล้วขายหุ้นออกเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าตัดขายเลย
อืม
เมื่อก่อนนี้นะครับ แล้วก็พอ MACD ตัดลงศูนย์เนี่ย ตัดลงศูนย์เนี่ย เป็นจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำยังไงกับหุ้นที่คุณถืออยู่
อืมอืม
นะครับ ก็จะไม่เจอแท่งนี้อยู่ดี
ครับ
เพราะมันตัดตรงนี้
ยังไงไม่พ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปณจุดตัดอย่างเส้นที่เราเห็นอยู่ เราก็จะรอด
เราก็จะรอด
ครับ MACD มันบ่งบอกอะไร มันคือจุดที่บอกว่าเป็นสัญญาณสุดท้ายที่เราควรจะขายใช่หรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะ
มันช้าที่สุดในแต่ละเครื่องมือละ
อืม
มันมีอีก ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นนักลงทุนที่ทำงาน
ครับ
แล้วไม่มีเวลาจะดู แต่ชอบดูอ่ะพวกเนี้ย
อืม
พวกคนทำงานแล้วก็ชอบดูไปด้วย แล้วเวลาเจอแบบหุ้นลงก็มันไปกดดันตัวเองก็ขายหุ้นออกมา
อืม
จริงๆถ้าเป็น VI ในลักษณะเป็น VI ก็ได้นะ นักลงทุนโดยที่ว่าเราทำงานไปด้วย
อืม
แล้วเราลงทุนไปด้วยนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเรามีจังหวะการซื้อขายเนี่ย
ครับ
มันน่าจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
อืม MACD ขอตั้งเป็นตัวนี้แล้วกันจังหวะ ขายให้เห็นภาพเลยว่าเป็นจังหวะขาย
เป็นจังหวะขายตอนอันนี้จะเป็นจังหวะขาย
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะซื้อ
อืม
ในกรณี MACD ตัดไส้สัญญาณลงมาแล้วก็ตัดศูนย์ลงมาเนี่ย จริงๆไม่ควรถือหุ้นละ ถ้าเป็น
อ๋อ
ผมเรียกว่าเก็งกำไรแล้วกัน
ครับ
ก็ไม่ควรถือหุ้นละ จังหวะที่เข้าซื้อ
อืม
ก็ต้อง ให้มันเหนือศูนย์ก่อนให้มันตัดขึ้นเหนือศูนย์ก่อนถึงจะเข้าซื้อ
อืม อ๋อครับ
แล้วคุณแสบจะเห็นว่า พอมันตัดศูนย์ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นต่อได้
อืม
แต่ในอีกทางหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะ แล้วที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้เราจะเสียโอกาสไปไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว MACD ก็จะดูง่ายๆครับ ว่าเวลามันตัดลงเราก็ขาย
อืม
ตัดเส้นสัญญาณไปเราก็ซื้อ แต่การซื้อของเราเนี่ยอยากจะพูดถ้ามีโอกาสก็จะพูดเรื่องของการ
อืม
manage portfolio นะฮะ portfolio management
ครับ
ก็ การว่าตรงนี้น่าอาจจะเป็นการซื้อสัก 20%
อ๋อ
อันนั้นไว้เอา
คือมันยังไม่ชัวร์
ใช่มันยังไม่ชัวร์
คือมันยังไม่ชัวร์ก็จะซื้อแต่ว่ามันเป็นสัญญาณบอกครับ
ใช่เพราะว่าเราบอกแล้วว่าถ้า มันลงศูนย์มาเนี่ยเราไม่เล่นอยู่ละ
ครับ
แต่เนี้ยมันยังอยู่ในใต้ศูนย์อยู่เลย
อืม
แต่มันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่สัญญาณบอกว่าให้เราซื้อเข้าไปในหลอดแรก
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาซื้อรอบสองตรงนี้
อืม อืม
พอสัญญาณตัดขายอีกทีเราก็ขายหุ้นออกมา ระยะเวลาก็น่าจะสักประมาณโหสัก2
อ๋อ
เดือนได้ไหมเกือบ 2 เดือนนะ
ครับ ครับครับ
ผมว่านี่ก็ถือว่านักลงทุนระยะสั้นผมว่าก็น่าจะใช้ได้ละเกี่ยวกับ MACD ถ้าคุณรู้สักตัวหนึ่งนี้ก็
อืม อืม
ถือว่า สามารถทำกันได้หรือว่าเรารู้ว่าจังหวะการเข้าออกโดยที่ว่า หรือว่าหุ้นในพอร์ตเรามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถ ขาดทุนได้น้อยลง
อื นั่นคือของ MACD Moving Average
ก็วิ่งไปเลย
นะครับ Convergence Divergence
นะครับ
นะครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นของ BBL
อืม
ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเรื่องของช่วงการสำรอง 30% ก็จะเกี่ยวกับหุ้นธนาคารเป็นส่วนใหญ่
ครับ เห็นภาพคล้ายๆกันเลยนะ มีการ
ใช่
คือมันขึ้นไปก่อนไง เห็นไหม
มันขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อน แล้วอยู่เฉยๆก็มีการตัดลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดที่อันตราย
ก็จะ ใช่ครับ ก็เป็นเอฟเฟกกับพวกกลุ่มธนาคาร
อืม ครับครับ
SCB KBank
ครับ
เหมือนกันหมดเลย
อืมคล้ายกัน
แล้วมีการซื้อกลับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะชี้ดูว่าทำไมมีการซื้อกลับ
อืม
เนี่ยหุ้นลงมา 3-4 วันแล้ว มันไม่ใช่อยู่ดีมันลงมาเดียว
ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นของปตท.
อืม ต้องไปเซตค่าเซตอะไรป่ะครับ MACD หรือว่าเขามีให้อยู่แล้ว
เขามีให้อยู่แล้วครับ
เขามีให้อยู่แล้วก็ไปเปิดดูครับผม
ครับเป็น default มันครับ
อืม นี่
ส่วนตัวที่2เราก็จะมาดูเรื่องของ RSI
ครับ
RSI จะบอกอะไรเรา RSI จะบอกว่า คือเขาก็กำหนดมาแล้ว เราก็ไม่ต้องไปค้นหาอะไรมันมากมาย เขาบอกว่าถ้า
อืม
RSI พุ่งขึ้นไปถึง 70% มันเป็นจุดสูงสุดแล้ว
ครับ อืม
มันอยู่ในตำแหน่งที่ว่าซื้อมากเกินไปละ อาจจะมีแรงขายออกมาได้
ครับ
หรือว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 30 เนี่ยเป็นการขายมากละ ก็จะมีแรงซื้อกลับณจุดนั้น
อ๋อที่ผมเคยได้ยิน overbought oversold
Overbought Oversold
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า oversold มากๆเนี่ย หรือว่าคนขายมากเกินไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นจังหวะที่เราเข้าไปซื้อได้
เข้าไปช้อนซื้อครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นมันพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างหนัก จน overbought ซื้อกันหนักเหลือเกิน
ก็
อันนั้นอาจจะเป็นจุดขายได้ใช้คำว่าอาจจะ
จุดขายของคนใช่ เพราะว่าคนที่ทำกำไรมาตั้งแต่ซื้อสะสมมาตั้งแต่ 30 เนี่ย
ครับ
จนถึง 70 เนี่ยเขามีกำไรอยู่ละ
RSI ต่างจาก moving average ยังไงฮะ
มันต่างผมว่ามันเป็นการสะสมแรง ซึ่งว่าถ้ามันมีการซื้อมากเนี่ยเราก็จะดูว่าในเมื่อมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะผมว่า
ครับ
ถ้าลงมาต่ำสุดขายมากแล้ว
อืม
มันก็มีคนซื้อ
ครับ
ขึ้นไปสูงมากแล้วมันก็มีคนขาย เพราะคนก็ทำกำไรไปแล้วมีกำไรละ
อืม อ๋อนี่ผม เป็นเรื่องของจิตวิทยาที่เอามาจับไว้ในเส้นตัวของ RSI นี้
เป็นจริง ผม คิดว่าอย่างนั้น
ครับผม เขาว่ากันยังไงฮะเขาว่ากัน 30% นี่คือจุดที่น่าซื้อแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย ครับ น่าซื้อแล้ว
70% นี่คือจุดที่น่าขายแล้ว
ใช่แต่เขาบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่เราจะเห็นแล้วว่าไม่ว่า30หรือ70เนี่ยมันก็จะทะลุก็ได้
เออ ผมก็เห็นนะ
บางทีมันก็ทะลุไป
ครับ
ผมว่าหลักที่ถูกต้องมันควรจะ ปล่อยมันเป็นการผมเรียกมันว่าเป็นการเฝ้าระวังมากกว่า
อ๋อ
ผมไม่เรียกว่าเป็นการจุดซื้อจุดขาย
คือไม่ใช่จุดซื้อจุดขายจะต่างจาก
ไม่ใช่
MACD
ใช่
MACD เราถือว่าเฮ้ยมันเป็นจุดขาย
เป็นจังหวะเข้าซื้อ
มันเป็นจังหวะซื้อแล้วนะแต่
ครับ
RSI จังหวะเฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง
เหมือนไฟเหลืองนี่แหละ
ว่าเฮ้ยระวังไว้นะ
เฝ้าระวังดูซิ
มันมีแรงซื้อมากเกินไปละเดี๋ยวมันจะมีแรงขายออกมาได้
ครับผม ครับผม
แค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ว่า 70% คุณต้องขายออกมา
ครับ
ไม่ใช่มันสามารถทะลุได้ไปต่อได้
มันน่าเคยไปถึง90ถึง100หรืออะไรเงี้ยก็มี
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ระหว่าง30ถึง 70% ตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีนัยสำคัญอะไร
มัน ไม่มี มันก็อาจจะหักหัวขึ้นไปได้หรือหักหัวลงมา
ไม่มีอะไร แล้วแต่มัน
ตอนนี้แล้วแต่มัน
แล้วแต่มันนี่คือ RSI
ใช่ ไม่ได้ให้ความสำคัญมันมาก
ครับผม
แต่ให้เป็นเหมือนตัวเฝ้าระวังมากกว่า
เป็นตัวเฝ้าระวังครับอ่ะ RSI แล้วมีตัวไหนอีกครับ
อีกตัวหนึ่งที่ควรจะ รู้ก็คือตัว KD
อ๋อ KD หรือว่าที่เขาเขียนว่า
Slow
slow stochastic
Stochastic ครับ
ครับผมยังไงครับ
ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับ MCD MACD แต่จะวิ่งเร็วกว่า
ครับ
ลักษณะการใช้งานก็ เหมือนกันครับ K ตัดดีลงมา ก็ขาย K ตัดดีขึ้นไปก็ซื้อ
ครับ
แล้วก็จะมีช่วงระหว่าง 20-80 เหมือนกับ RSI เมื่อกี้ที่อยู่ระหว่าง 30 กับ 70 KD ก็จะอยู่ตรง ระหว่าง 20-80 มันก็ทะลุเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นเขตเฝ้าระวังมากกว่าเป็นกรอบ
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่จุดซื้อจุดขายแต่จุดซื้อจุดขายที่ควรจะทำ มันควรจะเป็นที่ K ตัดดีขึ้นไป ที่ในระยะต่ำแล้วก็คือ 20 หรือว่า ขึ้นไปแล้วเนี่ย จนมันวกกลับมา อยู่ในแดนของ
ครับ
80 นี่เราควรเริ่มขายออกมาละ
อืม
ถ้าทั้ง3เส้นเนี่ย มันบอกอันนี้ก็จะบอกว่าละขาย
ครับ
ขาย ขาย
อ๋อ
เราก็ควรจะขายละ
จุดนี้จะเห็นเลยนะครับคือ RS คือตัว KD เนี่ยตัดมาก่อนแล้วนะ
ตัดมาก่อนละ
ตัว KD นี่ตัดมาก่อนแล้วนะฮะ
เพราะมันจะเร็วกว่าเพื่อนมันตัดมาละ
ตัดมาก่อนแล้ว
RSI มีแรงขายออกมาอย่างเห็นได้ชัด
RSI ก็จะเป็น คือ RSI วัดแรงซื้อแรงขายนั่นแหละก็มีแรงขายออกมาอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกัน
นั่นแรงซื้อแรงขาย
moving average <laughs> มาตัด
มันตัดละ
ช้าสุด
ช้าสุดละ
มาตัดหลังสุดตรงนี้บ่งบอกแล้วว่าน่ากลัวแล้ว
ควรจะขายใช่น่ากลัวละ
ควรจะขาย
ควรจะขายออกมาละ
เออนะถ้าเกิดว่าใครดูวันนั้นนี่มันเป็นแค่ครั้งเดียวหรือเปล่ามีครั้งอื่นอีกหรือเปล่าฮะ
ผมว่าที่ผ่านมาสักไม่กี่สัปดาห์น่าจะมีเรื่องของ ที่มันตกมา40จุด
40 จุดอ๋อวิกฤตยุโรป
ใช่
วิกฤตยุโรปสหรัฐ
ใช่
ครับ ตรงนั้นกราฟก็บ่งบอก
ผมว่ามีนะไม่รู้ว่าผม
คล้ายๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อือฮึ
อืม 3 เส้นนี้ มีอีกเส้นหนึ่งที่เราต้องคุยครับ
เพราะมันจะมีเรื่องของ subprime ใช่ไหม subprime นี่ปีประมาณปี51 ใช่
ครับผม 51 มีกราฟป่ะฮะ มีกราฟป่ะลองดูซิว่ามันจะคล้ายๆกันอย่างนี้หรือเปล่า
มีกราฟด้วย
ซับไพรม์ปี 51 นะนี่คือตัวนี้
อันนี้เลย อันนี้จะเป็นกราฟ week นะครับ
ครับ
อันนี้โดยภาพรวมๆแล้วก็คือจะมี เส้นเหมือนกัน MACD KD RSI แล้วก็ Moving Average เราก็จะเห็นเลยว่า ช่วง subprime เนี่ยมันก็จะตกมันจะตัดเห็น ได้ชัดเหมือนกัน
เดี๋ยวขอชี้ตัว คือเรายังไม่ได้คุยเรื่องของ EMA
อ๋อครับ
เราชี้ตัว RSI slow แล้วก็ moving average นิดนึงฮะ
เนี่ยก็จะเริ่มตัดละ
เห็นแล้ว
เห็นละ
moving average ลงมาแล้วนะน่ากลัวแล้ว
ยิงยาว
moving average คือถ้าเกิดลงมาเมื่อไหร่
น่ากลัวละ
จริงๆ ควรเป็นจุดขาย
ใช่
ครับผม
แล้วมันใกล้ศูนย์มากเลยมันเรียบเรียบเรียบมาแล้วก็
ครับผม ครับ
มันตัดเนี่ยก็ต้องระวังละ
ครับ slow นี่ตัดไปก่อนเพื่อนแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
ตัดไปก่อนละ
ตัว K ตัว D เนี่ยแหละนะครับ เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีแล้ว
ใช่
ครับผม
ส่วน RSI เนี่ยก็ ลดลงอย่างต่อเนื่อง ลดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นี้ผมใส่เส้นEMA 14 วันเข้าไปในข้างในด้วยเพื่อให้มองง่ายขึ้น
ครับ
เห็นไหมฮะ
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
จุดก่อนที่เจอซับไพรม์ ก็คล้ายๆกันนะครับซับไพรม์จริงๆมันโดนประมาณสักเดือน
คล้ายๆกัน
9 เดือน 10นี่แหละนะครับ เดือน 9 นะครับ แต่ว่าตัวของ
ใช่ไหม
นี้ก็จะเห็นได้ว่าตัดมาสัญญาณให้เห็นตั้งแต่เดือน 5 แล้ว เดือน 5 ปี
ใช่
2551
ถ้าเราสมมุติว่าเราขายหุ้นออกจากวันนั้น ที่817ถ้าเรามองเป็นหุ้นก็คือ817
ครับ
บาท
ครับ
ปล่อยมันไหลลงมา แล้วเราจุดที่เข้าซื้อเรามีจุดที่เข้าซื้อจุดแรกคือจุดนี้ใช่ไหมฮะประมาณนี้
ครับ
อันนี้ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ
เรามาซื้อตรงนี้เป็นจุดหลอดแรกหรือว่าเราไม่ซื้อเลยเราขายไปที่817 บาท
ครับ
แล้วเรากลับมาซื้อที่สถานี ประมาณ700 บาทเห็นไหมฮะ
แถวๆไหนนะฮะ
แถวนี้แถวที่มันตัดเส้นทุกอย่างขึ้นไป
แถวนี้นะฮะ อ๋อ ตัดเส้นทุกอย่าง
พ้นจุดอันตรายแล้วเนี่ยเรายังซื้อได้ต่ำกว่าที่เราขายไปอีก
ครับ เดี๋ยวอยากให้อาจารย์อธิบายตัวของ EMA อีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ มันคืออะไร แล้วเราจะใช้วิธีการดูยังไงฮะ
คือเส้น5วันเวลา EMA เนี่ยเราไม่พูดถึงแท่งเทียนนะ
EMA นี่ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย
เส้นค่าเฉลี่ย
นะครับสมมุติว่า 5 วันก็คือ 5 วันย้อนหลังไป
ราคาย้อนหลัง5วัน
ครับผม 10 วันก็ 10 วันย้อนหลังไป 15 วันก็
10วันย้อนหลังครับ
15 วันย้อนหลังไป แล้วแต่
ครับ แล้วแต่ค่าเฉลี่ย
ครับ ไปเซตได้ ไปเซตได้ไม่ยากครับ
ใช่ ซึ่ง5วันต่อ10วันเนี่ยก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ต้องระวังละ
ครับ
แล้วตอนนี้มันตัดทั้ง5วันทั้ง10วันเนี่ยตัดเส้น75วันลงมา แล้วก็ตัดเส้น200ด้วย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดอันตรายมาก จริงๆควรขายละ
ครับ
คือถ้าเป็นภาพผมจะขายออกมาละ
คือถ้าเกิดว่าเป็นเส้นอายุสั้นๆเนี่ย มันล่วงลงมาต่ำกว่าเส้นอายุ
ยาว
ยาวๆ เมื่อไหร่ อันตราย
ๆอันตรายละ
ยิ่งถ้าตัด ตัดลงมาแบบนี้เห็นว่าตัดลงมาทุกอันเลยนะครับ75 200เนี่ยไปอยู่ข้างบนสุดนะครับ75อยู่กลาง10มาอยู่ก่อนสุดท้ายแล้วก็เขียวสุดท้ายตรงนี้ bye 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 ดีกว่า
ผมเรียกมันอย่างนี้ผมเรียกว่าพอ5วันตัด10วันเนี่ย ก็เป็นเรื่องของแบบระยะสั้น
ครับ
มัน ช่างมันเถอะจริงๆช่างมันเถอะ
อืม
พอ5วันตัด10วันตัด75วันซึ่งที่ผมค้นพบก็คือว่า75วันเนี่ยเป็นเส้นที่แข็งมาก
อืม
ถ้าหุ้นถ้ามันตัด75วันลงมาได้เนี่ย ปล่อยครับ
ถ้าเกิดว่าตัด75วันมาแล้ว
แต่ถ้าคุณยังต
บายับาย
ดใจไม่ได้ รอให้มันจนถึง200วันก็ไม่ต้องไปตัดมันละก็อยู่มันไป
อืม
เป็นเจ้าของมันไปเป็นหุ้นส่วนเขาไป
อืม <laughs>
ใช่ไหม
คือ 200วันนี่คือเป็นจุดที่
ไม่ต้องมาละ ไม่ต้องละ
ต้องทำใจ
ต้องทำใจไปละ
เป็นจุดทำใจ75วันเนี่ยจุดบายบาย
ไม่ต้องขายละไม่ต้องขายออกมาละ
75วันนี่คือจุดที่แบบว่า
บ๊ายบายละ
อยู่ไม่ได้แล้วแต่ขาดทุนแล้วนะ
ครับ ขาดทุนละ
อยู่ไม่ได้แล้วแต่ขาดทุนแล้วนะ
ต้องตัดใจละ
ต้องตัดใจเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาอีกได้เพราะว่า75วันถือว่าเป็นเส้นที่มองว่ามันแข็งแกร่ง
ครับ ใช่
นะถ้าเกิดมันลงมาแสดงว่าในมุมมองของเขาไม่ดีแล้วในมุมมองของตลาดภาพรวมไม่ดีแล้ว
อันนี้เป็นกราฟ week ใช่อันนี้ผมจะให้ดูกราฟมันกราฟเดือน
เดือนครับ
ใช่ไหมครับก็ต่อจากมันเป็นกราฟเดียวกับเมื่อกี้ กราฟเดือนก็จะบอกเหมือนกันเห็นไหมฮะ5วันตัด10วัน
ครับ
แล้วก็ ตัด75วันลงมา
ครับ
ตัด200วันลงมา
อืม
จากตรงเนี้ย จากราคาตรงเนี้ยที่เราไม่ได้ตัดเราขาดทุนฮะเราขาดทุนมาถึงตรงนี้เลยตรงนี้เราต้องตัดใจละ แล้วเราก็จะไม่โดนตรงนี้
อืม
ถามว่าจากเราขายหุ้นออกไปตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ600กว่าเนี่ย เราไปซื้อกลับตรงไหนเราไปซื้อกลับตรงนี้ใช่ไหม
ครับ อืม
จุดเดียวกันที่EMA 5วัน10วันตัด75วันเราก็ราคาก็ยังได้ต่ำกว่าอยู่ดีแต่เราจะเอาเงินไปทำไมไปวางไว้ทำไมให้มันวิ่งขึ้นวิ่งลง อันนี้คือความคิดของเรา
อืม เสียสุขภาพจิตนะตอนนั้น
เดี๋ยวภาพจริง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดขึ้น
<laughs> มันปล่อยมันลงมาเนี่ย
มันก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่นะ
ใช่แต่ว่าระยะเวลาที่
ใช่ไหมแต่ว่าระยะเวลามันโดนไปไงเงินมันจมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราเงินมาเป็นถึงเงินสดแล้ววิเคราะห์จะชอบบอกว่าให้ถึงเงินสด
ครับครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ไงจะได้มามีการซื้อเข้าในตอนที่หุ้นมันต่ำสุดแล้วมันวกกลับขึ้นมา
อืม
เราก็เข้าซื้อโดยที่ใช้เงินที่เราตัดขาดทุนไปนี่แหละซื้อหุ้นได้ต่ำกว่าราคาเดิม
ครับผม เสียดายครับอาจารย์ครับวันนี้เวลา หมดอีกแล้วอาทิตย์หน้าเรายังมาต่อกันนะครับวันนี้ ได้สาระล้วนๆเลยสอนวิธีการดูนะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจอะไรนะครับก็สามารถเข้าไปที่
ครับ
Facebook ของอาจารย์ณัฐวรรธน์ได้รวมไปถึงทางด้านของ ebizchannel.tv ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับเราก็จะรวบรวมคำพูดของอาจารย์ตรงนี้ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องลาอาจารย์ไปก่อนครับสัปดาห์หน้าสัญญาว่าจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการประยุกต์
ครับ ครับ
นะครับวิธีการใส่เงินเท่าไหร่ยังไงณจุดเส้นตัดไหนแบบไหนอย่างไรนะครับเราไปถึงในเรื่องของวิธีคิดด้วยนะครับผมจะต้องถามอาจารย์แล้วว่า
อือฮึ ครับ ครับ
เส้น5วันผมปรับเป็น3วันได้ไหมปรับเป็น2วันได้ไหม
อืม
แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาอาจารย์ไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะครับนั่นก็คือวิธีการเรียนรู้ครับหลายคนบอกว่าตัวเองเป็น VI ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของเทคนิคก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความรู้นะครับ รู้ไว้ไม่เสียหลายครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเปิดใจแล้วก็มีการศึกษาไว้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดเข้าจุดออกที่ดีสำหรับคุณผู้ชมก็ได้นะครับลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูครับเรื่องการลงทุนยิ่งศึกษามากยิ่งได้เปรียบครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ